เล่าเรื่องโดนพ่อเลี้ยง 56 EP 0.2 ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ หลังที่อริสราเข้ามาในครัวเพื่อที่จะทำกับข้าว เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาโทรหาผู้เฒ่าผู้แก่ของผู้เป็นแม่ที่อยู่ทางเหนือ แล้วอธิบายอาการที่ลูกสาวเป็นอยู่ ซึ่งเธอไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร กลัวจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนที่เคยเจอครั้งที่พ่อของอัญญาภัทระยังอยู่ และฆ่าชีวิตผู้เป็นสามีของเธอไปอย่างไม่มีวันกลับ อันเดียวลุงหนานจะตามเตียนสะเดาะเคราะห์ส่ง เคราะห์ซื้อนอกกำเดียว มันจะก่อยก่อยดีขึ้นจากหนัก จะเป็นเบาจะไต่อีน้อยนี่เหลือจิ้นเดียวหนาบ่อดีเลย งั้นเดี๋ยวลุงจะจุดเทียนสะเดาะเคราะห์ส่งเคราะห์ให้นะจากหนัก จะได้กลายเป็นเบาชะตายายหนูนี่เหลือแค่ชั้นเดียวเองนะ ไม่ดีเลย อริสราได้ยิน เช่นนั้นก็ตกใจมากเลยรีบขานรับออกไป ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณลุง จากนั้นก็วางสายไปแล้วรีบทำอาหารอ่อนๆง่ายๆ เพื่อให้ย่อยง่ายๆ ให้กับอัญญาภัทระได้ทานไม่นานเพลงพินก็กลับมาทั้งสองก็พากันทานอาหารแล้ว พากันขึ้นห้องไปแล้วก็พากันอาบน้ำชำระร่างกาย ซึ่งอัญญาภัทระเป็นฝ่ายอาบก่อนเพลงพินนอนไถโทรศัพท์เข้าเฟซบุ๊กระหว่างรออัญญาภัทระอาบน้ำร่างบอบบางดันตัวนั่งเหมือนคิดอะไรออก ส่วนอริสราแม่ของอัญญาภัทระหลังจากทำอะไรเสร็จก็รีบเข้าไปในห้องพระแล้วก็สวดมนต์ตามปกติ แต่วันนี้เธอกลับสวดมนต์ขอพรให้ลูกสาวเธอให้พ้นจากอาการที่เจ็บปวด แกรกเครื่องหมายตัวหนอนเสียงเปิดประตูห้องน้ำดังขึ้นอัญญาภัทระเดินออกมาจากห้องน้ำเพลงพินจึงรีบกระโดดลงเตียงแล้วคว้าผ้าขนหนูวิ่งเข้าไปในห้องน้ำแล้วรีบอาบน้ำเพื่อจะรีบออกมาคุยกับอัญญาภัทระเพราะกลัวจะลืมสิ่งที่อยาก จะถามเพื่อนสาว หลังจากอาบน้ำเสร็จเพลงพินรีบใส่เสื้อผ้าแบบลวกๆแล้วเดินมาหาอัญญาภัทระที่นั่งหวีผมอยู่หน้ากระจกแล้วดึงมือจะเรียกว่าดึงก็ไม่เชิงน่าจะเรียกว่าลากถึงจะถูกเธอลากอัญญาภัทระที่นั่งหวีผมอย่าง อารมณ์ดีมานั่งที่ปลายเตียง แกวันนั้นฉันเห็นพี่เมฆมาคุยกับแกแล้วจู่ๆก็หน้าบึงเดินออกไปเขามาวุ่นวายอะไรกับแกอีกหรือเปล่า อ๋อ ก็ถามปกติแหละ อัญญาภัทระตอบแบบเลี่ยงๆซึ่งเพลงพินก็ไม่ยอมที่เพื่อนตอบแบบขอไปที ปกติคือยังไง เขาก็ถามว่าเรียนจบแล้วจะทำอะไรต่อ พี่จีบเรามา4 ปีแล้วนะ ยังไม่ใจอ่อนอีกเหรอ แล้วแกตอบเขาว่าไง ก็ตอบว่า อัญญาภัทรเว้นช่วงไปจนเพลงพินร้อนใจถามขึ้น โอ๊ย ว่าอะไรเล่า ยายอันจะทำให้เธอลุ้นไปถึงไหน คิดบ่นในใจ ก็บอกว่าเขาตามจีบมา4 ปีแล้วนะ เมื่อไหร่จะใจอ่อนสักที แต่ฉันคิดกับพี่เขาแค่รุ่นพี่ไง บอกเขาว่าฉันคิดกับเขาแค่พี่ชายเท่านั้น ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ มิน่าล่ะ ทำไม หลังที่แกบอกพี่เขาเดินออกมาทำหน้าเหมือน โกรธแกมากเลยนะ หน้าเขาน่ากลัวมาก เหมือนแค้นฝังหุ่นอะ ไม่หรอกมั้งแกอะคิดมากไปปะ ตอนที่ฉันตอบเขาไปเขาก็ยังยิ้มให้ฉันแล้วบอกเข้าใจอยู่เลยนะ โอ้ย ทุ่งลาเวนเดอร์ไปอีกกบ เอาเถอะไม่ต้องพูดถึงพี่เขาแล้ว ฉันว่าเดี๋ยวพี่เขาก็เจอคนดีๆเองแหละ แต่ตอนนี้อะควรนอนได้แล้ว ค่ะ ว่าจบทั้งสองก็ขยับขึ้นมานอนหันหน้ามองกัน แล้วเอ่ยบอกอย่างพร้อมเพรียงกัน ฝันดีนะแก ฝันดีนะแก แล้วเอื้อมไปปิดโคมไฟทำให้ห้องมืดสนิท แต่ยังมองเห็นลางๆ เพราะมีไฟทางส่องเข้ามา กลางดึกคืนนั้น บรรยากาศภายในบ้านเงียบสงัดจนได้ยินเสียง นาฬิกาติก็ต่อโกอย่างชัดเจน ลมเย็นพัดลอดช่องหน้าต่างเข้ามาทั้งเพลงพินและอัญญาภัทรต่างนอนอยู่ในห้องเดียวกัน เพื่อคลายความกังวล แต่ความเงียบสงัดกลับไม่ทำให้ใจสงบเลยแม้แต่น้อย ร่างของอัญญาภัทรพลิกไปมาบนเตียง เหงื่อผุดเต็มหน้าผาก แม้ในห้องจะเย็นยะเยือก เสียงครางเบาๆหลุดออกมาจากริมฝีปากเหมือนกำลังละเมอเจ็บปวด เพลงพินสะดุ้งตื่นขึ้นมา รีบลุกขึ้นนั่งแล้วเขย่าตัวเพื่อนแรง อัญญาเป็นอะไรนะได้ยินไหมตื่นดวงตาของอัญญาภัทรลืมขึ้นครึ่งหนึ่ง แต่กลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเหมือนมองทะลุผ่านเพื่อนตรงหน้าไปยังข้างหน้าในตาขาวโพลนไร้แววตาก่อน ริมฝีปากซีดเผือดจะขยับเอื้อนเอ่ยเป็นเสียงน่ากลัวที่ไม่ใช่น้ำเสียงของเธอเอง มึงหนีไม่พ้นดอกกะแกเป็นอะไรเฮือกหญิงสาวสะดุ้งพร้อมกับอาการที่ปวดท้องราวกับมีคนมาเหยียบ โอยโอยฮึกฮือเสียงร้องให้ราวกับเจ็บปวดเจียนตายของอัญญาภัทรพลันทำให้เพลงพินใจเสีย ปะปะปวดท้องไม่ไหว 15 อริสราได้ยินเสียงของลูกสาวร้องไห้เสียงดังรีบเปิดประตูเข้ามาดูทันที เพลงอันเป็นอะไรลูก อันบอกว่าปวดท้องค่ะ คุณน้า อันฮึกไหวไหมลูก มะแม่คะ หนูเจ็บเจ็บเหลือเกิน อัญญาภัทรร้องไห้ระงมอริสราจึงรีบเข้าไปโอบกอดลูกสาวเข้ามาอยู่ในอ้อมกอดเธอ เห็นลูกเจ็บหัวอกคนเป็นแม่ก็เจ็บไปด้วยไม่ต่างกัน หากเจ็บแทนได้ เธอพร้อมจะเจ็บ สิ้นเสียงนั้นอัญญาภัทระก็กระตุกแรงทั้งตัว ร่างกายเกร็งจนเพลงพินต้องรีบโอบประคองอีกคนด้วย ความตกใจทั้งสามกอดกัน กลมความกลัวแล่นเข้าจับขั้วหัวใจ จนแทบลืมหายใจ เธอรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่อาการ ป่วยธรรมดาอีกต่อไปแล้ว น้ำตาคลอเบ้า เพลงพินกัดฟันแน่นพึมพำออกมาเสียงสั่น ถ้าเป็นเรื่องไสยศาสตร์อย่างที่เธอคิดไว้จริงๆ ฉันจะไม่รอให้เพื่อนต้องเป็นอะไรแน่ ทางด้านเพลงพินที่ไม่รู้จะทำอย่างไรคว้าจับคว้าสร้อยคอที่ผู้เป็นพี่ให้มาตอนสอบติดมหาวิทยาลัยที่นี่ ให้พกติดตัวป้องกันอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น เธอถอดสร้อยพระออกจากลำคอ สวยมาสวมใส่ ให้อัญญาภัทระ เพียงไม่นานร่างกายอัญญาภัทระที่ กระตุกก่อนหน้านี้ก็เริ่มดีขึ้น จากนั้นก็พลอยหลับไป ทำให้ทั้งเพลงพินและอริสราหันหน้ามามองกันอย่างไม่ได้นัดหมาย ติดตาม EP ต่อไปด้วยนะคะ